สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับปู EV Speed อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราอยู่นอกสถานที่กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะพาเจ้าทรัคไรเดอร์นะคะมาลุยทางขรุขระว่าจะสามารถไปได้ไหมนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะ แต่จริงๆแล้วขรุขระมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะขับให้ดูนะคะ ไปเลย ทางค่อนข้างที่จะแบบว่าขรุขระมากเลยนะคะ นี่นะคะ ขรุขระของจริงนะคะ เดี๋ยวจะถอยหลังให้ดูนะคะ โอ้โห อยากให้เรียวลองซูมมาดูที่ล้อนะคะ ว่ามันขรุขระขนาดไหนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะขรุขระมากเลยนะคะ ก็ทดสอบแล้วนะคะทำให้เห็นว่าทรัคไรเดอร์เนี่ยสามารถลุยทางขรุขระได้จริงๆนะคะ ก็คลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะมาทำเรื่องของอะไรนะคะ ฝากติดตามที่เพจ EV Speed นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย